สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูว่านะคะ เป็นแบบ random นะคะ แต่จะเป็นเจาะจงตามธาตุราศีนะคะ ชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ วันที่นะคะเป็นแบบตะวันตก ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ของเราเป็นแบบตะวันตกนะ วันที่เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ที่ใต้ description นะคะ ชาวเมษชาวสิงห์ชาวธนูนะคะ เป็นแบบ random คลิปนี้นะคะ ข่าวดีนะคะ ที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดที่รอชาวธาตุไฟแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ เดือนเมษายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นเขาบอกว่า นะคะ ความเที่ยงธรรมความยุติธรรมนะคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณกำลังรอคอยอยู่ เอกสารกฎหมายทนายความนะคะ การสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะรอคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่าสิ่งดีสิ่งใดอาจจะมีข่าวสารความโชคดีเรื่องการงานการเงิน โอ้ทำไมรู้สึกอยากจะพูดแบบนี้จังเลย ชาวธาตุไฟคะ สิ่งที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเอกสารสัญญา อาจจะเป็นกองสลากหรือสลากหรือนะคะ เงินนะคะ ขึ้นรางวัล เห็นไหมคะ เราก็ต้องใช้บัตรประชาชนใช้เอกสารในการขึ้นไปกองสลากขึ้นเงินรางวัล ใครบางคนนะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ไม่แน่ใจว่าคุณจะได้จากตรงไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของพวกคุณด้วยชาวธาตุไฟคลิปนี้เป็น random นะคะ ถ้าเกิดมี energy ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเป็นไปในสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ เป็นไปในสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมาถึงคุณนะคะ โชคลาภนะ ใครที่นะคะมีโชคลาภ นะคะ ก็ขอแสดงความดีใจ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ใหม่ ใครจะเปิดกิจการร้านอาหารทำธุรกิจนะคะ สามารถทำได้เลย จดทะเบียนการค้า เริ่มต้นทำธุรกิจอาหารอะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ขึ้นมานะคะ อาจจะมีใช้เงินลงทุนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือใครบางคนกำลังจะโชคดี เขาเรียกว่าได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครบางคนรับราชการนะคะ หรือทำงานมานานแล้วจากประสบการณ์นะ อาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อันนี้ครอบคลุมทั้งเดือนนะ เป็นแบบ Random ของเมษสิงห์ธนูนะคะ นะ เขาบอกว่าเหมือนมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เช่นเราจะตัดสินใจใช้เงินก้อนเนี่ยที่เราทำงานเก็บเงินไว้นะคะ เอาไว้ลงทุนบางสิ่งบางอย่างที่มันงอกเงยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่ามันจะเป็นไปในแนวทางไหนนะคะ เราจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เพื่อนๆที่รักนะ สิ่งดีสิ่งใดที่รอเซอร์ไพรส์คุณอยู่นะคะ เขาบอกว่านะใครบางคนนะชาวธาตุไฟนะคะมันมีราศีสิงห์หมอจะหมายถึงชาวธาตุไฟที่เป็นสิงห์ที่เข้ามาชมนี้หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกก็ได้นะคะก็บอกว่าชาวธาตุไฟนะถ้ามันเน้นราศีสิงห์หมอก็จะบอกราศีสิงห์แสดงว่ามีพลังงาน energy นี้นะคะชาวธาตุไฟบางคนในอดีตนะอาจจะพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยเจ็บปวดนะคะเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะความเปลี่ยนแปลงคุณจะจัดการได้คุณจะควบคุม control ได้น่าจะเป็นพลังงานของสิงห์มากกว่านะคะอันนี้นะเพราะมันขึ้นราศีสิงห์มานะคะ ในอดีตอะไรที่เราไม่ถูกใจนะคะก็คือหมายถึงว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะเราจะเดินจากนะเราจะเดินออกจากตรงนั้นมานะคะในสิ่งที่ความรักความสัมพันธ์ไม่ให้บริการไม่ว่าจะงานเงินหรือความสัมพันธ์นะคะโอเคไหมความเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance มา สิงห์ธนูนะคะความเปลี่ยนแปลงในเดือนเมษายนเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นชีวิตคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโอเคไหมเพราะเราเดินจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ให้บริการเราเป็นการตัดสินใจของตัวพวกคุณเองนะคะเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะจ๊ะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เขาบอกว่าให้เราปรับสมดุลนะคะปรับสมดุลอะไรนะคะ อย่ายึดติดกับนะคะสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มันเป็นข้างใต้มันเป็นสิบดาบหมายถึงว่าสิ่งที่มันไม่ให้บริการเราสิ่งที่มันไม่ดีต่อใจนะความรู้สึกนึกคิดต่างๆเราอย่ากุมมันไว้หรือเราอย่ายึดมันไว้นะคะเราเปิดโอกาสนะคะ ทลายกำแพงนั้นออกนะคะหรือที่ความรู้สึกที่เราเก็บไว้นะคะปรับสมดุลมันหรือเคลียร์นะคะ Temperance คือ balance เคลียร์ปรับสมดุล energy ความรู้สึกของตัวคุณที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงขึ้น เมื่อคุณนะคะทำแบบที่หมอบอกนะคุณจะรู้สึกแบบไหนนะคะ The Fool มาเห็นไหมคะ The Fool คืออะไรคะเลข0การเริ่มต้นใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เซอร์ไพรส์ที่รอคุณอยู่มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะในรอบ cycle นี้นะคะความเปลี่ยนแปลงแน่นอนบางคนอาจจะออกจากงานบางคนอาจจะเปลี่ยนธุรกิจบางคนอาจจะย้ายที่อยู่อาศัยและบางคนอาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เช่นไม่ชัดเจนไม่ดีต่อใจนู่นนี่นั่นที่มันคลุมคลุมเครือเครือที่มันแบบว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะออกมาจากตรงนั้น The Fool คือการ move on หรือไปข้างหน้าเราจะสู้ไปข้างหน้านะคะสิ่งที่ไม่ดีอะไรเราจะทิ้งไว้ในเดือนมีนาคมทั้งหมดเดือนเมษายนเราจะเจออะไรที่ดีนะคะเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ เราจะต้องทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไว้สิ่งที่ดีเราเก็บไว้ถูกไหมคะเราจะเริ่มต้นสิ่งที่ดีนะคะต่อไปนะ ไพ่ต่อมานะสิ่งดีสิ่งใดนะที่รอเซอร์ไพรส์พวกคุณอยู่นะคะนะ เมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้เป็นแบบ random นะ เดือนเมษายนนะคะเรามาดูต่อพลังงาน energy นะคะ เขาบอกว่าใครนะคะบางคนนะคะกำลังรอคอยหรือรอคอยสถานการณ์เงิน งานนะคะงานที่ทำมาหนักนะคะในอดีตนะคะที่เรากำลังรอคอยอยู่นะคะที่เขาเรียกว่าอะไรรอคอยเงินรอคอยที่จะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะหรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะที่เรารู้สึกเหมือนว่า อดทนรอคอยคนคนนี้มาเนิ่นนานนะคะ มีพลังงาน energy ของชาวราศีเมษขึ้นมานะคะ Emperor หมายถึงว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะที่มาดูคลิปนี้ก็คือผู้ชายคนนั้นน่ะเขาก็จะเลือกคุณนะนึกออกไหมเขาก็จะมาเลือกคุณนะให้ตัวเขาอ่ะเป็นสามีอย่างนี้ถูกไหมคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะเขาก็เลือกคุณเป็นสามีนะคะการรอคอยนะคะคบหาดูใจหรืออะไรแบบนี้นะแบบนานแล้วเรารอคอยใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มหัวใจให้เราอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า คุณนะที่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ออกจากงานอยู่ที่เดิมสถานที่เดิมรู้สึกเหนื่อยหนักกับงานภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ นะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนก็ได้นะ ผู้ชายนะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณก็ได้อาจจะเป็นคนที่ถ้าเป็นลูกค้าคู่ค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่เก่งนะมีอำนาจหรืออาจจะมีสีอะไรแบบนี้นะมีสีคือราชการนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตคุณอาจจะมาคอยช่วยเหลือก็ได้นะคะความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นไปทำนองที่แบบว่าเขาเรียกว่า มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือลงทุนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะให้คุณหรือเข้ามา support เขาเรียกว่าเจอคนที่เข้ามาสนับสนุนแบบนี้มากกว่านะนะเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะคือเหมือนว่ามีคนที่เก่งที่ดีที่ฉลาดอะจะเข้ามา support เราบางครั้งมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบความรักอย่างเดียวนะคะมันอาจจะมาในรูปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนคู่ค้าคนรู้จักหรืออะไรแบบนี้เข้ามาช่วยสนับสนุนนะ support เรานะบางสิ่งบางอย่างนะทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นได้นะคะในเดือนเมษายนนะอ่ะ เหมือนมีคนมาเกื้อกูลอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อข่าวดีเรื่องดีเรื่องใดนะคะที่เปลี่ยนแปลงแล้วรอเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็นแบบดีๆมากๆเลยนะ นะคะ Devil ราหูมานะ ก็บอกว่านะบางสิ่งบางอย่างนะนะคะเห็นไหมคะเขาบอกว่า บางคนนะจะได้ หมออยากพูดแบบนี้นะหมออยากพูดว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เราจะได้มาจากอะไรที่ไม่เปิดเผยเราอาจจะได้คนที่สนับสนุนเราแบบลับๆนึกออกไหมคะลับๆนะ แต่ละคนหมอจะไม่เจาะจงนะว่าลับๆนั้นมันคืออะไรแต่ละคนแต่ละบุคคลนั้นมันไม่เหมือนกันนะคะคือหมายถึงว่าเขาไม่ออกหน้า ช่วยซื้อสินค้าเราช่วยสนับสนุนมีเงินหรือคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น back อยู่เบื้องหลังเราโดยแบบลับๆช่วย support เรานะคะใครบางคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเสน่หาที่มาในแบบยังไม่ได้เปิดเผยนะคะอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีต่อใจสำหรับคุณใครบางคนที่ ชาวธาตุไฟที่อยากจะซื้อบ้าน ซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่นะคะมีพลังงานตรงนี้ cycle เดิมเก่าๆนะคะจะจบสิ้นไปนะคะจะจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หมายถึงว่าสมมุติว่าใครบางคนที่เป็นคนโสดมานานอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือ ยังไม่ได้เปิดเผยในความรักความสัมพันธ์นะ บางคนถ้าโชคดีในพื้นดวงของตัวเองนะคะตนเองนะน่าจะมีราศีมังกรกับราศี พฤษภนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่ที่ดินคอนโดอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันหมายถึงว่าเราไม่ควรบอกนะถ้าเรามีความโชคดีในด้านแบบนี้มันเป็นความลับเราควรเก็บไว้เป็นความลับเราไม่ควรบอกผู้อื่นนะคะบางครั้งการที่เราไม่บอกข่าวดีหรือเรื่องที่น่ายินดีของตัวเราให้คนอื่นรู้อ่ะมันก็คือมันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพราะมันต้องเก็บไว้ นะคะ The Death อย่างเงี้ยมันเหมือนความตายหรือความที่จบสิ้นบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่แต่สิ่งนั้นนะคะเราไม่ควรให้คนอื่นรู้อะนะคะมันเป็นความลับมามันเป็นภพมรณะอย่างเงี้ยนึกออกไหมภพมรณะภพวินาศอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหม นะคะบางคนในรูปแบบความรักความสัมพันธ์พื้นดวงเดิมความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนเราควรไม่เปิดเผยนะคะในรูปแบบความรักนะแต่เราก็จะมีความสุขเข้าใจไหมคะถ้าเราบอกปุ๊บบางทีมันวิบากกรรมมันจะมาในรูปแบบของคนที่เรารู้จัก คนที่รู้จักคนใกล้ตัวเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดให้เราคิดเยอะนู่นนี่นั่นมันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นบางทีมันไปไม่ได้นะคะอันนี้คือเป็นคำเตือนแล้วกันเนาะที่หมออยากบอกนะเมษสิงห์ธนูนะคะ นะก็ให้เรารับรู้ไว้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาโหราศาสตร์ไทยนะคะดวงดาวไพ่ทาโร่เนี่ยมา adapt มาประยุกต์นะคะในช่วงดาวย้ายหรืออะไรก็ด้วยเวลาที่เรามาพูดมาบอกอะ ไพ่ที่เปิดออกมามันก็จะดึงสัมพันธ์กับข้างบนหมดเลยค่ะนะคะในดวงดาวนะในจักรวาลอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ นะเห็นไหมคะพอเราบอกอะไรลับๆเห็นไหมคะ7ดาบมานะ นะคะ เห็นไหมคะ คือเราอยู่เบื้องหลังได้อันนี้มันหมายถึงว่าความลับนะคะอะไรที่เป็นแบบลับๆนะคะโซเชียลออนไลน์เช่นเวลาที่หมอแบบเนี่ยดูดวงเนี่ยเห็นไหมคะอยู่แบบลับๆเราอยู่เบื้องหลังคุณไม่เห็นหน้าหมออย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช่นะคะถือว่าทำงานอยู่เบื้องหลังหรือเป็นแบบลับๆนะเราได้ยินแต่เสียงเราไม่เห็นหน้านะก็สร้างรายได้สร้างเงินหรืออะไรแบบนี้มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ นะ เอาล่ะนะคะ นะ The Moon นะคะ เห็นไหมคะ ความรักที่ไม่ได้บอกไม่ได้เปิดเผย The Moon บางครั้งมันไม่ได้ใช่ว่าเป็นความลับแบบเขามีเจ้าของหรืออะไรแบบนี้ไพ่อาจจะบอกว่าเราอาจจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งเพราะไพ่มันขึ้นชัดเจนเลยว่าคนที่โสดหรือคนที่เป็นม่ายอยู่นะคะอาจจะนะคะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะเราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานปุ๊บปั๊บหรืออะไรแบบนั้นนะคะความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่รออยู่เรานะคะอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์ราศีเมษเมื่อกี้ที่ขึ้นมันสามารถเป็นต่างชาติก็ได้ด้วยนะคือเหมือนคนนี้เข้ามา support เราอะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่แต่เราก็ยังไม่สามารถบอกใครเพราะตัวเราเองอะยังไม่ได้มั่นใจในตัวเขาหรือเธอคนนั้นนึกออกไหมคะ เพราะว่าชาวเมษสิงห์ธนูเนี่ยชาวธาตุไฟเนี่ย ชอบทำอะไรแบบจริงจังชัดเจนแต่ถ้าอะไรที่ยังไม่แน่นอนเวลาที่เราได้เนี่ยเรายังจะไม่ได้บอกคนอื่นว่าอุ๊ยมีคนมาชอบมารักฉันหรือเขาจะพูดแพลนแต่งงานหรืออะไรเงี้ยเราจะยังไม่ได้บอกคนอื่นเรายังจะไม่ได้กระตือรือร้นอะไรขนาดนั้นเราจะแค่รอดูว่าเขาจะมาจริงไหมเขาจะให้ไหมหรือ คนนี้มาแล้วหรือเอาอะไรมาให้หรือกำลังจะแต่งงานอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบว่าเป็นความชัดเจนและเราถึงจะบอกคนอื่นหรือจะแต่งงานหรืออะไรเงี้ยเราถึงบอกคนอื่นได้แต่ถ้าในลักษณะที่เรากำลังคบกันอยู่นะคะที่กำลังจะเจออะไรอย่างเงี้ยเดือนเมษายนอันนี้คือเราเจาะจงเป็นเดือนเมษายนเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในลักษณะนี้นะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุยกันถ้าถามว่าไปในลักษณะที่ดีหรือมีความสุข แต่ทีนี้บางคนถ้าสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะคะนะคะไปมาหาสู่หมายถึงว่าคนคนนั้นอยู่เมืองไทยเราอยู่เมืองไทยมีสิทธิ์ที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบลึกซึ้งแต่เราก็ยังไม่ได้บอกคนอื่นเรายังไม่ได้บอกใครนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ในรูปแบบที่ดีอ่ะที่มันดีต่อใจเราอ่ะนะเราไม่บางครั้ง เรื่องของเราอ่ะ หรือความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะไม่ควรบอกคนอื่นเยอะนะเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะบางทีคนอื่นช่วยตัดสินใจในอะไรเขาเรียกอะไรอะในชีวิตของเราบางครั้งมันอาจจะไม่ถูกหรืออะไรก็ได้แต่ตรงนี้นะคะหมอบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเรามีเงินขึ้นเยอะหรือเรารวยหรือเราเจอช่องทางโอกาสหรือสมมติเราถูกหวยลอตเตอรี่อะไรเงี้ยพอเราบอกคนอื่นปุ๊บมาแล้วจ้ะญาติเราโน่นนี่นั่นเราก็มันก็หมดไปใช่ไหมคะอันนี้นะเป็นสิ่งที่บางทีอยากจะบอกหรือเราก็รวยแบบลับๆนะคะได้เงินมีคนมา support ดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความโชคดีที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะนะคะชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เอาละค่ะนะ The Tower นะเห็นไหมคะ Tower มาขึ้นอยู่กับ King of Cup นะ King of Pentacle Ten of Ten of Cup นะ Two of Cup นะเขาบอกว่าบางครั้งใต้สำรับเป็น The Lover นะเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าในอดีตนะคะ มันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างหรือเรากำลังจะควบ The Lover คือมันเป็นรักตัวเลือกทางเลือกหรือเรากำลังจะควบใช่ไหมคะมันจะต้องมีความสัมพันธ์หนึ่งที่เราเดินออกเพราะเมื่อกี้เปิดขึ้นมาความสัมพันธ์ที่เราเจ็บปวดเสียใจเราต้องพังทลายมันไปถูกไหมคะมันถึงจะเดินออกมาและเราจะได้เจอความรักใหม่อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันเลยก็ได้นะคะKing of Cup คือเป็นความรักนะคะที่โรแมนติกนะ King of Pentacles ก็คือคนคนนี้มีความมั่นคงนะเพราะเมื่อกี้มันลิงก์ไปกับราศีเมษEmperor ถูกไหมมันเป็นไพ่ใหญ่อะไพ่จักรพรรดิขึ้นทั้งหมดเลยนะคะนะ ระดับ King นะคุณนึกออกไหมว่าความรักที่เข้ามาหรือคนที่เรากำลังจะเจอมันจะต้องระดับไหน แล้วก็มันเป็น10ถ้วยคือความสุขนะสิ่งที่เรากำลังจะเจอสิ่งที่เรากำลังรอคอยนะคะสองไม้เท้านะ นะคะแต่ถ้า บางคนที่กำลังคบเขาเรียกว่าคาบเกี่ยวนะคือแบบว่าเรากำลังจะตัดสินใจเลิกกับคนเก่าที่มันไม่ดีมันต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนไซเคิลต้องเลิกนะคะมันต้องมีการเปลี่ยนอะไรไปนะคะเราก็จะพบเจอความรักกับคนใหม่ที่กำลังรอเราอยู่นะคะ นะ คือ Tower เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณไม่ได้อยู่ที่เดิมบางคนมันต้องมีการเปลี่ยนหนึ่งงานนะคะถ้าไม่เปลี่ยนงานก็คือโยกย้ายโต๊ะเก้าอี้เลื่อนไปอะไปที่อื่นเพราะมันขึ้น Temperance แล้วสมมติคุณอยู่บริษัทเดิมอาจจะมีการย้ายชั้นย้ายแผนกย้ายโต๊ะเนี่ยย้ายโต๊ะไปนะคะหรืออาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในสิ่งที่ดีนะเพราะ Emperor หมายถึงเขาเรียกว่าอะไรถึงเวลาที่คุณอะ จะเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ขยับวุฒิ ฐานะภาวะเขาเรียกอะไรนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณอ่ะก็ได้นะคะที่จะมีลูกน้องบริวารอะไรแบบนี้มันก็ได้ด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจแบบออกจากงานแล้วก็มีธุรกิจทำธุรกิจพบเจองานใหม่นะนำไปสู่ความสุขเงินในอนาคตอันที่ไกลๆเลยนะคะเพราะเราเริ่มต้นมันเป็นสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะมันเหมือนแบบคือมันเหมือนแบบทุกคนอ่ะต้องมีอะไรที่เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะบางทีเราไม่ย้ายบ้านเราทำงานเหมือนเดิมถูกไหมคะแต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองคือลดน้ำหนักหรือเราอยากจะสวยขึ้นกว่าเดิมเราอยากแต่งตัวเราอยากออกไปนอกสถานที่มากกว่าถ้าปกติเราทำงานอยู่แต่บ้านอย่างนี้คือการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นกับคุณนะส่วนใหญ่เลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีก็คือมันหมายถึงว่าเวลาที่เราทำอะไร energy ที่ใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้เราอะเขาเรียกว่า งานเงินความรักความสัมพันธ์มันรู้สึก fulfill happy ขึ้นอ่ะ น่าจะตั้งแต่เริ่มวันนี้เลยก็ได้ที่คุณมาได้ชมคลิปนี้นะชาวธาตุไฟที่เป็นแบบ random นะคะใครบางคนนะคะที่รอการเดินทางน่าจะเป็นช่วงชีพจรลงเท้าหน่อยแหละอาจจะได้ขับรถไปท่องเที่ยวหรือใครที่อยากจะซื้อรถนะคะตัดสินใจ หรือสถานการณ์อะไรที่มันเป็น2สิ่ง2อย่างเห็นไหมคะสถานการณ์2สิ่ง2อย่างที่เราอดทน จะตัดสินใจไพ่มันไปถึงว่ากำลังจะตัดสินใจพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างเราต้องพูดคุยนะคะนะถ้าเกี่ยวกับรถ อ่ะพูดเลยนะใครที่มีความใฝ่ฝันอยากซื้อรถนะคะ อยากซื้อรถอยากซื้อรถใหม่หรืออยากซื้อรถอีกคันหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็อาจจะนะคะได้ซื้อ นะคะเพราะเรามีเงินเล่นไหมคะหรือเราอาจจะยื่นไฟแนนซ์ถ้าเกิดคนที่ผ่อนหรืออะไรนะคะแต่บางคนก็สามารถซื้อเงินสดได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณขึ้นอยู่กับเงินของคุณแต่อันนี้เงินใหญ่ขึ้นนะชาวธาตุไฟนะคะหรือบางคนมันหมายถึงว่า มันมี energy ของชาวราศีกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจหรือคนที่เดินทางมาหาเราการ เขาเรียกว่าส่งข้อความข่าวสารบางคนนะคะก็อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรของฝันของฝากจากแฟนเราหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนบางคนก็อาจจะได้เดินทางซื้อรถใหม่ออกรถใหม่กลับไปบ้านหรืออะไรแบบนี้ไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะ10เหรียญมันหมายถึงบ้านเก่าเราครอบครัวเก่าเรานะคือครอบครัวเดิมของพ่อแม่ญาติพี่น้องเรานะคะมาตุภูมิบ้านเกิดคุณอะไรแบบนี้มันก็ได้ด้วยเพราะมันก็อาจจะเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะเดือนเมษาสงกรานต์อาจจะมีวันหยุดก็อาจจะได้ไปนะคะ นะสิ่งดีสิ่งใดอะไรที่กำลังรอชาวธาตุไฟอยู่นะคะเขาบอกว่า The Sun นะคะการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมีพลังงานที่ขึ้นมา ชาวราศีกันนะคะอาจจะ มันอาจจะหมายถึงการเรียนที่สำเร็จก็ได้นะคะหรือเราพบเจอครูบาอาจารย์พบเจอแสงสว่างหรือ พบเจอคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามั่นคงมั่นคงทางฐานะการงานการเงินขึ้นนะคะ ฐานะการงานการเงินนะคะ นะคะ Hermit นะหมายถึงว่าความรู้ภูมิปัญญาหรือเราเรียนอย่างเงี้ยนะเราเรียนจบประสบความสำเร็จหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เพราะ The Sun มันหมายถึงการที่เรามีชื่อเสียงนะคะชื่อเสียงเกียรติยศหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะประสบความสำเร็จมันเหมือนเรียนจบอ่ะ หกไม้เท้าก็คือการประสบความสำเร็จนะคะทางเรียนอะไรแบบนี้นะคะ หรือนะเราอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือโดยเฉพาะคนที่เก็บตัวรักสันโดษอย่างเงี้ยต่อไปเนี้ยมันจะต้องสิ่งแบบเนี้ยมันจะหมดไปในพลังงานของพวกคุณเมษสิงห์ธนูในอดีตถ้าคุณแบบว่าโลกส่วนตัวสูงปิดกั้นตัวเองไม่คบเพื่อนหรือหยุดออกสังคมชั่วขณะหยุดคบเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยทีนี้มันจะมี energy ว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่นะแบบว่าออกไปเจอสังคมเพื่อนฝูงหรือติดต่อสื่อสารโดยที่ไม่ได้เจอก็ได้ติดต่อสื่อสารบุคคลอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆมาเหมือนเราได้ connection ใหม่อะไรแบบนี้ด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงนำมาสิ่งที่ดีนะที่กำลังรอคอย ชาวธาตุไฟอยู่นะ นะคะเดี๋ยวขอดูอีกสัก5ใบนะคะ Random ข่าวดีที่เราเซอร์ไพรส์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเดือนเมษายนนี้นะคะอะไรบ้างจ้ามาดูซิ โอ้ มันมีไพ่พระนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะคะ นะคะจะสนับสนุนนะคะมีชื่อเสียงขึ้นนะคะมีคนคอยช่วยเหลือ support นะคะบางสิ่งบางอย่างใครบางคนนะคะอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะออกจากพลังงานที่ไม่ดีนะหลุดพ้นจะบอกว่าเจ้าเวรนายกรรมก็ได้สิ่งดีสิ่งใดใครบางคนอยากเดินทางไปบวชใครอยากบางคนอยากเดินทางกลับบ้านใครบางคนเขาเรียกว่าอะไรอะเยียวยาจิตใจ healing นะคะ สวดมนต์ไหว้พระหรือไปปฏิบัติธรรมแผ่ส่วนบุญกุศลวิบากกรรมหรือเจ้าเวรนายกรรมเนี่ยนะคะก็จะหมดไปมันก็จะหลุดพ้นนะคะเหมือนว่ามันทิ้งจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำร้ายเราอะไรในอดีตนะคะเนี่ยนะมันเหมือนการบริจาคการให้อภัยมันเป็นไพ่ของการให้อภัยนะคะแล้วก็เรารู้สึกเป็นไงคะสงบนิ่งอยู่มีความสุขนะมันเหมือนพอเราทำสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ พอเดือนต่อไปอะสิ่งดีๆมันก็จะทยอยเข้ามาหาเรานะคะไพ่พระขึ้นเนี่ยหมายถึงอันนี้แหละนะคะวิบากกรรมเวรกรรมเจ้าเวรนายกรรมเราจะรู้สึกเนี่ยทำไมคะมีความสุขปรับสมดุลในตัวตนของตนเองเวลาที่เราทำบุญหรือบริจาคทานอะไรก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะแบบว่ายังไงอะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคนที่เข้ามาช่วยทำให้เราหลุดพ้นจากอะไรความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดเสียใจของเรานะคะคือเหมือนแบบ มันหมดไซเคิลนั้นแล้วอะenergy ที่ดีกำลังรอเราอยู่นะคะ energy ที่ดีกำลังรอเราอยู่เหมือนเราจะพบเพื่อนที่ดี connection ที่ดีหรือความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะหรือเราอาจจะปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดความรู้สึกของเราอะใหม่นะคะที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่า บางคนนะคะหมายถึงว่าจะมีคนที่มาคอยช่วยเหลือหรือ support เรา นะคะน่าจะเป็นในรูปแบบแบบลับๆมากกว่านะคะ แบบบางทีเราไม่คิดว่าเราจะมีผู้ใหญ่หรือมีใครที่มาเกื้อหนุนเรามา support คอยช่วยเหลือเรานะคะแต่ละคนน่ะน่าจะไม่เหมือนกันนะคะหมอจะไม่ได้ลงรายละเอียดบางคนมาในรูปแบบเสน่หาความรักความสัมพันธ์บางคนก็ช่วยเหลือเรื่องการงานบางคนเวลาเราไปดีลงานติดต่อราชการก็ เอ้ยถูกใจถูกจริตกันอะไรแบบนี้มันก็ได้ทั้งหมดคบหาดูใจนะคะ ตอนนี้นะคะชาวธาตุไฟอ่ะมันจะมีพลังงานต้องไปสถานที่เขาเรียกอะไรอ่ะวัดแน่นอนต้องไปราชการนะคะหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอะไรพวกนี้มันคล้ายๆแบบนี้นะคะ energy ใหญ่ที่หมอแบบรู้สึกหรือจับขึ้นมาได้นะคะ หมายถึงว่าสิ่งที่เราจะเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาหรืออะไรแบบนี้ก็ดูให้ดีๆนะเอกสารสัญญานะเพราะมันขึ้นของหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรการตัดสินใจหรือเอกสารสัญญาทำอะไรแบบนี้ให้รอบคอบด้วยนะคะนะก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวธาตุไฟเป็นแบบ random ข่าวดีที่รอเซอร์ไพรส์ชาวธาตุไฟนะคะในเดือนเมษายนก็จะประมาณนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Happy Birthday นะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนเมษายนด้วยขอให้มีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะแล้วก็นะสมหวังในสิ่งที่ดีงามนะคะก็คลิปนี้หมอแจนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะ